สำหรับท่านใดนะคะที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ หรือว่าผิวพรรณเนี่ยมันหมองคล้ำไม่สดใสนะคะ ตัวนี้เลยพี่ตั๊กให้ตัวนี้จัดการเลยนะคะพี่ตั๊กเนี่ยโหอยู่กับเอมิมา 3 ปีแล้วแล้วเมื่อก่อนนี้พี่ตั๊กก็จะมีปัญหาพวกผิวหน้าผิวพรรณมันไม่สดใสมันหมองคล้ำเพราะว่าพี่ตั๊กบางทีก็ไปถ่าย outdoor บ้าง ก็เจอแบบว่าแดดแรงๆฝ้ากระมันก็ถามหานี่เลยพี่ตั๊กให้เอมิจัดการเลยนะคะ คือไม่เคยเปลี่ยนใจเลยให้ตัวนี้ดูแลมาโดยตลอดยาวนานเลยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยพี่ตั๊กแบบชื่นใจมากคือเข้าไปดูในรีวิวนะ ลูกค้าเนี่ยคือเรียกว่าถ้าเกิดสั่งไปแล้วเนี่ยจะต้องกลับมาสั่งซ้ำอีกไม่ว่าจะลูกค้าเก่าหรือว่าลูกค้าใหม่ก็ตามเลยนะคะ ชื่นใจมากเห็นแล้วก็ชื่นใจนะคะ ที่ทุกท่านเนี่ยกลับมาสั่งซ้ำกันดีใจจริงๆเลยค่ะขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่เมตตานะคะ วันนี้พี่ตั๊กมีโปรมามอบให้กับทุกคนนะคะนี่เรียกว่า1แถม1เลยนะคะ390 หรืออีก1โปร3 ขวดค่ะจัดไปเลย500 บาทเท่านั้นนะคะมีโปรพิเศษพิเศษจริงๆเลยนะคะต้อนรับปี 65 เลยเพื่อแฟนๆเอมิของเรานะคะโปรพิเศษต้อนรับปี 65 นั่นก็คือ 7 ขวด 1,000 บาทเท่านั้น รีบจัดไปเลยนะจ๊ะทุกคน